ບັດນີ້ຜູ້ຟັງເອີຍ ขอตัดตอนฮอดเอาบันโตสำคัญออกมาว่า คอยเบิ่งเด้ออ่าวอาขีตะเว้นสิซองแก่งเบิ่งแห้งเรื่องเพิ่มทาวี หันมาจากบอนพี่องค์ใหญ่ทั้งพญาเพิ่นสิว่าจากไขต่อผู้ฟังพ่อหู มันอกสูแต่ข้าวกี่ไรเมียหนีแต่ทางก่อนตอนนี้ใจยังอาวรณ์คิดเห็นเมียผู้เขาขออย่าเบาให้ทานฟังอีกแล้วสามี
เบอร์นี้จักน้อยตาวันคนเพียงผู้เมืองสว่างใสกระจ่างแจ่มแจ้งสิเจือล้นโลกกะวัน ตาหากแนมเบื้องเบื้องด้านแดนด้านบัวละพาพุ่นแล้ว แจ้งสองมามองเห็นหีตาเวทมันพน เรื่องเลือดเจือจานล้น โอ้ ให้มีเงินมากล้นสนุกใจสนุกกินนี่แล้ว ยาสิมีโลค่าเบียดเบียนน้อบังตอง อุกมกอุกใจขึ้นนี่ก็ฝัน ฝันว่าจันสุดาเขามาในวัง หรือว่าเป็นน้ำเฮาขึ้นหลายบ่ นับแต่จันสุดาจากไป แต่หัวใจก็ยังอึดหอดจันสุดาอยู่ตลอด ถึงเป็นว่าจะเอา เมียใหม่ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บ่คือจันสุดา เอ้า มาพอดี เป็นยังไงคือนาบูดนางอแท้บ่ซื่นบ่บาน มีความทุกข์อกทุกข์ใจแนวใด
บ่ทุกข์มกทุกข์ใจจังไหนพระองค์ พระองค์กันคิดเบิ่งในเตี้ยตั้งแต่แสงดาวมาอยู่กับพระองค์พระองค์บ่ใกล้แสงดาวเลยมองได้เคยจับก็บ่จับมองเคยบายก็บ่บายเป็นจังไหนเอ้อีแม่เพิ่นน่ะบ่ใกล้พอดีนอนก็หันหลังใส่สิว่าให้แสงดาวคิดจังไหน เป็นจังไหนในหัวมกหัวใจพระองค์เรียกว่ามีผู้อื่นบ่หรือจังไหน
จังไดเรื่องส่วนตัวมาเว้ากลางประชาชน โอ้
ม่วนๆพี่น้องมาเด้อ
โอ้ยแสงดาวตั้มเศร้าบ่ แสงดาว เพราะว่าอ้ายนี่ไปเรียกไปการแต่ละมือแต่ละเว้น เออเบิ่งบ่าวไพดาษดร ของปวงประสานาลาดมันก็เมื่อยกับใคร และสิให้อ้ายนี่ก็นกแน่ๆกับเจ้าได้จังได เดือนละเทื่อก็พอแล้วซ้ำ
พระองค์ก็มีแต่เว้าแนวหั่นล่ะ บ่ยากคันว่าพระองค์เมื่อย พระองค์ม่วงแต่น้ำเวียกน้ำงาน เอาจังสี่แสงดาวว่า
จังได
พระองค์ก็มอบหน้าที่การงานมอบบัลลังก์ให้อ้ายแสงดาวเป็นคนรับผิดชอบเอง มันบ่ได้ยากสนิพระองค์
นี่แสงดาว เจ้าว่าเนี่ยนี่มันเป็นการหมิ่นประมาท เฮาผู้เป็นกษัตริย์ ถ้าเจ้าว่าเป็น มเหสีเฮานี่เฮาตัดคอจะทิ้งแล้ว
เอา มันบ่แม่นจังซั่นเด้พระองค์
มันก็แม่นความน้องแสงดาวนั่นนะพระองค์
แสงดาวเป็นห่วงพระองค์เด้เลยนี่ย่านพระองค์มันเมื่อย
ในเมื่อว่าพระองค์เองนั่น ปกครองบ้านเมืองแห่งนี้มากหลายฟ้าหลายปีแล้ว มากสมมาพระควรแล้วขน่อย ในเมื่อว่าพระองค์เองนั่นน่ะ
แจ้งแล้วเนาะพี่น้องแจ้งแล้ว
กระเทาสะแลแกสะลามาห้องแต่สีตายผู้แห้งเลย
หยุด บักแสงดาว
ควรที่สิสละบัลลังก์ให้ข้าพเจ้าซะ
โอ้นี่มันเป็นแผนการของมึงบ่นี่ฮะ แผนการของมึงแม่นบ่ มึงอย่าหวัง
เมื่อหูตอนนี้มันก็สายแล้วพระองค์ ฮะ
มึงอย่าหวังหากกูมีสิ่งอยู่ กูบ่ยอมสละบัลลังก์แห่งมึงเป็นเด็ดขาด
หมายความว่าสิบ่ยอมสละบัลลังก์ให้แก่แสงดาบสันติเนี่ยฮะ
มึงบ่มีสิทธิ์
พระองค์เสียวแห้งเอาเหือมาแต่ใส่มาสู่ข้าพเจ้าฮะ ในเมื่อว่าพระองค์เองนะครับ เฒ่าลงเฒ่าลงสู่มือสู่วันแล้วค่อยเมื่อแต่สิตาย ฉะนั้นแล้ว พระองค์จงสถาปนาให้แสงดาบนี่คืนข้องราชแทนพระองค์ ซะโดยดีนะขนาด
หยุดไปเลย
นี่มาอีกแล้วขาเสีย ขอเตยโศกว่าสัน อีกเจ้าไรจะเตย
ถ้ากูยังมีชีวิตอยู่
เอา
มึงอย่าวางไปเลย
เอา เอาเป็นว่าพระองค์นี่สิยอมหรือบ่ยอมเลยเนี่ยฮะ ในเมื่อว่าแสงดาวบอกน้ำดีๆนี่สิบ่ยอมเป็นบ่ได้เนี่ยฮะ
กูไม่ยอมเลยขาด
เอาละ พระองค์ ข้าน้อยสินับหนึ่งถึงสาม เนี่ย
จัดการมันโดนอ้ายน้องนี่เบื่อบักเทานี่เต็มที่แล้วจังไดจังว่าเฮ็ดจังไดก็บ่ใกล้เฮ็ดจังไดก็บ่สู้น้องเด้เดี๋ยวนี้ ถ้าอ้ายได้เป็นอามาตย์ขึ้นมานี่ ถ้าเฮามีสนมเสนาหลายๆคนซ้ำผู้ใส่น้องบ่แค่หรอกน้องสิย่างทุยเอาทุยเอามือละสิบคนพุ่น
หมายความว่านกเขาบกขันทันทีเนี่ย
ฮะ
หมายความว่านกเขาบกขันทันที
มันบ่ใกล้น้องเด้เดี๋ยวนี้บักเทานี่เดียวนี่
อันแหละมันมอสิตาย
จัดการมันโดดอ้าย
นะ บักพญาพลีรัต
พวกมึงหยุดไปเลย มึงไม่ต้องคิดอีก กูไม่ยอมไปเด็ดขาดหากกูมีชีวิตเกิน
ก่อนแล้วเนาะพี่น้องก่อนแล้ว
เอามันโดดได้
ในว่ากูเว้าน้ำมึงดีๆนะนะ กูอดสาลงถึงลงแห้งว่าน้ำมึงออยมึงดีๆมึงบ่ยอมเป็นบ่
กูไม่ยอม
เอาละ เว้าน้ำดีๆมึงต้อง
สิยอมหรือบ่นะ
ให้แสงดาบใส่กำลังบ่ได้ฮะ
ฮะ มักข้อมูลแห้งแม่นบ่ ยอมยากเด้เดี๋ยวนี้
เฝ้าน้ำดีๆว่ามาก
อีแสงดาว
มันต้องให้ใส่กำลังพอได้เนี่ยฮะ
มันเป็นการแผนการ
หยุด
ของ
มึงอย่าเตียง
นั่งลงเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นมึงสิข้อขาด
บักแสงดาว เสียแห้งกูไว้เนื้อเสื้อใจพวกมึง
กู
มึงไปยังคือมึงเห็นจริง
บักพญาภูริทัต
บ่ต้องเสียแห้งดอก
ทางที่ดีฮะนะทางที่มึงสิบ่ตายฮะ กูขอยืนคำสั่งให้มึงว่า มึงจงประกาศ สถาปนาให้แสงดาบนี่คืนของลาแทนมึง ให้มึงประกาศทั่วไพฟ้าภาษาลาที่เขารู้ว่า บักพญาแสงดาบ เข้าใจบ่
กูบ่ยอมเด็ดขาด แม้นว่ากูสิตาย กูก็บ่ยอม
มึงบ่ยอม
จัดการมันเลยได้
สลับกับคนเธอสัวคือมึง
แม่นบ่
หามันเลยได้
เอาละ ในเมื่อว่ามึงบ่ยอม
บ่ต้องเว้ายาว
กูสินับหนึ่งถึงสามนะ
เอามันได้
ถ้ามึงบ่ยอมตกลง
เอามันโลด
มึงจงเตรียมตัวตาย หนึ่ง
มึงฆ่ากูเลย
สอง สาม ฮะ
ไม่ยังไป
นี่
แม่นหยังโหโหมาหยังอีก นี่ก่อน พอ
นี่สาคร อ่ะ
ก็เลยยินว่าสีขากันตัวนั้นมันบ่ตายเอาตัว
โอ้ยมันก็อย่าสิสนับสนุนหลาย
จะพาเอาไปนั่งลงก่อนให้เขาขาซะก่อนห้าขั้นมึง เอากูไปก่อนบัด
นี่ สาครมากก็ดีนะลูก
โดยพอ
เอา นี่ดาบ จงไปตัดหัวบักพญาผู้ที่ตัดไม่พอมึง
Get your hands up.
ฮะ
พอ ถ้าหากลูกตัดหัวพญานี่แล้ว พ่อสิให้หยังลูกอีก
โอ้ กราชบัลลังก์แห่งนี้เมืองวังแห่งนี้มันก็สิได้เป็นของเขาจากไหนล่ะล่ะ
แมนบ่พอ
เออ ไป
ได้
ลูกจงไปตัดคอมัน
ลูกสิตัดหัวพญา ให้พญาตายซ้ำแจ้งมันจังสิบ่หนักรถบัดเมื่อ
เอาเลยลูก
ลูกขึ้นก่อน
ลูกเป็นยังสั้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยังคือบ่ขามันซะนี่ฮะ
หยุด
เอาไปทางพุ่นอวยอวยไปทางพุ่นอวยไปทางพุ่นโอ้ย
มึงว่าเป็นหยังนี่ ฮะ กูสิอวยไปทางนี้มันเป็นหยัง
ห่วย
ฮะ
แท่งสูงๆนะตีอย่าสิแท่งต่ำได้ตีล่ะ
กูสิแทงตำตำบอลมันเขี้ยวๆนี่แหละกูสิเสียบมันสอดมันข้างมัน
เอา อวยอวยอวยไปทางพุ่น
อวยไปทางนี้เลยล่ะ
อวย นี่ไอ้มันก็เปลี่ยนไปหูโมเมนต์จะลงเทียบบ่
พอแสงดาวลูกสิมาบอกพอว่าให้พอหยุดทำความสัวสานับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
สาครมันเกิดอีหยังนี่คือลูก
พอแสงดาวลูกได้หู้ความจริงมาเบิดแล้ว
เสียกันมาเด็กเฮา
พอแสงดาบบ่แม่นพอของลูก
ดาบก็อยู่ในมือมันแล้ว
พอแสงดาบพ่อแม่ของพอแสงดาบและพ่อน้องสาวซัวๆของพอแสงดาบพากันสร้างแผนไล่องค์พระมเหสีนี่ออกจากวังโดยที่บ่มีความผิดแม้แต่ทอมิดง่า
เสียมันหูความจริงแล้วบาดนี้
ความสัวในโลกนี้บ่มีไผทอพอ
ถือต่อ
ทอแม่ของพอทอนอกของพอ
แม่
อีเขียวเขียวนี่
แม่
มึงอยากแข้งบอกของพญา
เออใครเนี่ยกูบอกเกี่ยว
ถ้ามึงอยากแข้งหลายพอพญาบอกแข็งให้มึงเอาเด็กนี่ไปทางนะหากินหัวมึง
พระองค์พระองค์
โอ้ย
นั่งก้อนขาหน่อย
ล้อมมันหอดปาก
ย่านสะเก็ดเล็กมันถือ
สาคร
นะ
แม่ลูกว่าอีหยังออกมาล่ะคิดให้ดีแล้วว่าลูกฮะ
พอ
เจ้าเป็นลูกของพ่ออย่า
หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าก็ต้องมาบอกว่าข่อยเป็นลูกของเจ้า
สมพ่อ
ตั้งแต่ข่อยเกิดได้ไงมาเจอความใดเจ้าบ่เคยเว้าดีน้ำข่อยจักเทือ
เจ็บกันบาดนี้
สุดท้ายแล้วความจริงมันก็เปิดเผยคนซัวมันก็ต้องเป็นคนซัวอยู่ว่าอย่างคำ
แม่
พอเจ้าน่ะโมเมนพอข่อย
แม่
แถมซ้ำเป็นกบฏโคตรให้
แม่
หวังลอบฆ่า
สี่มาทางนี้ที่ละ
ปงพระชนขององค์พญา
แม่
เจ้าไปยังจะมาขายจอยมันแล้ว
บ่ขากูก็สิตายเองกูดอก
หัวภาษาไง
เขาสิเขาสิเฮ็ดจังไดวะนี่มีดก็อยู่ในมือมันเดี๋ยวเขาบ่มีหยังมีแต่มือเปล่าคันมันสิขามันตายคัก
พอ
แต่มันโจร
ลูกขอบอกว่าให้พอเศร้าซะให้พอเศร้าสาสางความสัวนับแต่แต่มื้อนี้เป็นต้นไป
แม่
ๆสาคร
คิดเห็นบุญคุณที่พอเคยเลี้ยงลูกมา
แม่
สาครลูกหลาอันเว้าผิดเว้าไม่ได้นะลูก
แม่
พ่อนี่นะให้เจ้าไปสังหารบักพญาบุรีธรรม
แม่
เพื่อเมืองวังแห่งนี้มันสิได้เป็นของเฮาจังไดลูกหลา
แม่
เอาผมลงผมลงเอาลงลูกเอาลงมีด
แม่
เอาลงลูกเอาลง
บ่แม่
ไปลูกไป
อยากให้ลูกอารมณ์แม่นบ่
ไป เออ
พอลงก่อน
จะเป็นไง
เจ้าสองคนเป็นคนสัว เจ้าสองคนเป็นคนสัว มันบ่มีผู้ใดที่สัวเท่ากับเจ้า
เออ
ถ้าหากเจ้าบ่เคยเลี้ยงข่อยมาบ่เคยพาข่อยใหญ่ข่อยตัดคอเจ้าทิ้งแล้ว
ละพ่อจะสิตัดขอตัดค่อยมันบอกแข็ง
มึงคือกันอีแสงดาว อีสันดานหมา หวังมักใหญ่ไฟโต มักใหญ่ไฟสูง สร้างแผนการ ให้องค์พญา องค์พญากับงู ตัวจังไหนกับตัวได้ กูมาอดกูสิเหยียบพญาแล้วกูสิเหยียบผู้ใดผู้มือนี่ กูสิบอกมึงไว้ด้วยแสงดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สี่ไปทางอื่น
มึงไม่ต้องมาบอกกูสิไปทางอื่น
ตายไปนี่
สันดานจังมึงมันบอกโควรสิไปอยู่ในเมืองคน
บ่ย่างดอกคอยมัน โอ้ย
กูจะเอามึงไปขังคุกทิม โอ้ย ทากองคนมาคือ มึงสิมา
บ่ย่างดอกมันนี่บ่ย่างแท้ๆ
โอ้ยไอ้มันจะบาทนึง
มึงอย่ามา มึงอย่าไปเห็นไอ้กูคือตัวทีมย่ำสีแจงเด้อ
ข่อยสิย่างอยู่บ่อีเมเอ้ามันจะมาเป็นจังซี่ เอา
โอ้ย
สันติล่ะ แน่บอกเอา
ยังเหรอพ่อ เอาข่อยแน่ปะจอย อยู่ดีๆเด้อ
โอ้ย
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 มึงเด้งมาเบิ้ง กูยังมึงสอดหอดา
มันเศร้าแล้ว
ของพญาบอกแข็งเอา
พอแสงดาว เจ้าทั้งสองจงพากันย่อมจำนนซะ โทษนักสิกลายเป็นเบา คิดเห็นแก่พอเคยเลี้ยงข่อยมาผ้าข่อยใหญ่
อาจารย์
มือนี้สิบ่ลงโทษเจ้าสถานหนัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ
ข่อยสิให้เจ้าทั้งสองเอ่ยน้องพ่อแม่ของเจ้า
อันนี้ สอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะเอฟ ซี อุบลโอ้สบายดีเด้อทุกคนทุกคนเด้อ
ถอดเครื่อง เพชรเครื่องพลอยสุนีออกให้เบิด
มาเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้อง
แล้วเจ้าทั้งสองคน
ต่อก่อน ใกล้สิจบเรื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จงไปอยู่บ้านป่าหลังสวน
โอ้ย
คือขังคุกขี้ไก่ตลอดปี
ตอนนี้เฮาก็ อ่าคนก็เริ่ม
เอาเสือทอผ้า
ตลอด
เลิกแล้ว
นี่แล้วมันแห้งนักกว่า
ชีวิต
ส่วนใหญ่ก็เริ่มพากันเมื่อทยอยเมื่อทยอยเมื่อเพราะว่าข้าวเมื่อเกี่ยวข้าว
ขา เอาคุกแนวอื่น
มึงนั่นซัว
กับเมื่ออื่นมื้อนี้เป็นวันจันทร์แน่เด็กน้อยก็จะไปโรงเรียน
เอาคุกแนวอื่นซะข้าหน่อย
อามาเสนา
หลายคน
จับเอาอีแสงเดือนแสงดาวนี่ไปขังไว้อยู่โถส้วม
เดี๋ยวเดี๋ยวแหละ
ปาแต่ข้อมันเมียน
หัน
ไม่อย่าง
บอกทั้งด้วย
ทั้ง ทั้งไว้ว่าทหารได้หลายบ่ได้บ่
เสียว่าถามพระองค์ไงบอก
เออ
เพิ่นเสียขังบอกเนี่ยสุดที่ห่างเพิ่น
ว่าจะได้พอพญาแล้วมันนั่งเฮเซเวอยู่เดี๋ยวนี้
ใกล้สิจบเรื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
บอกมันหนาให้เพราะบอกสุดไผหัก
สิขังบอกกันไหนสิขังบอ
พระองค์ ข้าน้อยว่านะอันนี้ข้าน้อยขอออกออกความเห็นในเด้อ อันอีสุดเขียวเขียวนี่เดี๋ยวก็จะเฝ้าเห็นมัน อีสุดเขียวเขียวนี่ข้าน้อยว่าประหารถิ่มซะ แล้วก็มาแต่งตั้งข้าน้อยเป็นมเหสียแทน
อย่าเฝ้า อย่ามาพี่จอยปะจอย บ่คิดเสียดายมันแน่บ่สิประหารมันทิ่มค่ะ
สบายดีเด้อทุกคน
เสียดายยังบอก
เสียดายมันนี่ละ
อันนี้นี่โอ้ย
เสียดายมันนี่ละ
จะสิสิได้มันต้องมันขวาง
ฮะ
มันขวาง
มันสิขวางจังไหน
ไอ้คนเป็นบ้าเป็นเอาไปยอดเยี่ยนี่ล่ะ
มันแม่นสบอมึงในสบอเฮ็ดให้เขาเป็นบ้า มึงในสบอ
เสีย
มึงในสบอ
กะยอดมันนี่ล่ะ
มันในสบอมึงมึงย้อนมึงในผู้เดียว
กูเมื่อบ้านกูเมื่อบ้านพาคงแห้งกะยอดเยี่ยนี่ล่ะ
เอาละ จะเป็นไงซื่อ
หลายคนก็เริ่มทยอยกลับแล้ว
ๆไงบ่จักท่วง แสดงลำเรื่องให้เพิ่นเบิ่งเบิดบ้านเบิดเมืองปฏิแจงมาหยอกหีเขานี่บ่ อีห่ากินมึงเอ้ย มึงบ่ต้องหัว
สบายดีเด้อ
ให้แต่พี่น้องผู้เพิ่นหัว มึงนี่ล่ะพาเขามึง
อ่าลำเรื่องกับมวลมวลเนาะพี่น้องเนาะ
เอามึงไปขาทิมก็ยังบ่สมใจกู เมื่อนี้มึงกับแม่มึงกับอ้ายของมึง
พระเอกนางเอกอ่ะมีแต่
ไปลูกแจ๊
มีแต่วัยรุ่นได้พี่น้อง
จับข้อมันไป
พระองค์ บ่คิดอีโตนเมียในบ่พระองค์
เอาไปขาโยนแต่ฮีฟ้าไว้
บ่คิดอีโตนเมียในบ่
แจ้งแล้ว
มันเห็นกูขึ้นเหรอ
ตายเลยปากเอาแสบ
มึงมาลายบ่ จับมันไปขังคุก
ไปเอาไป เอาไป
หลายคนก็ เก็บศาสตร์เมื่อแล้วพี่น้อง
เป็นหยังเป็นหยัง ฮะเอ็กซี่ขาดยานยาน มึงสิยานยังฮะมึงแท้มา
จักยานอยู่บ่บัดที่มึงเห็นมึงคือบ่จักยาน
กติกาอีนี้ จัดให้ได้ได้บ่จักดอก
ไว้
บ้านพะแลงบ้านพะแล
ก่อนตายเนาะอีเมีย
บ้านพะแลงเมืองจำพรพี่น้อง
พญา ไป
จับมันไปขัง
ไปเอาไป
มวนมวนพี่น้อง
เอามันไป
จับมันไปขัง
นิมนต์ขน่อยพระองค์
เป็นอย่างสาคอน เขาขอบใจเจ้าหลายๆเด้อ
โดยกัน
เขาหลอดชีวิตมาได้ก็ย้อนเจ้า เขาจะมีสิ่งตอบแทน มอบให้เจ้าอย่างสะสม
พระองค์ ขน่อยสาครบอกขออย่างอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ ถ้าหากพระองค์เห็นดี ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความผิดของพระองค์ ข้าน้อย และพ่อของข้าน้อย ได้นำเอาพระมเหสีกลับขึ้นมาสู่เวียงสู่วังพร้อมด้วยพระโอรสธิดาพร้อม พระองค์ หันหน้าเข้าไปทางคุณข้าน้อย
อยู่ไส อยู่ไสสาคร
อยู่ท่านนี้จังไหนล่ะครับ
องค์พี่ อ้ายยังจื้อยิ่งคนนี้ได้อยู่
อ้ายบ่เคยลืมเจ้าเลย
วันที่พระองค์สั่งประหารน้อง พระองค์ก็ยังจื้อได้อยู่บ่
อ้ายขอโทษเจ้าหลาย
นี่คือบทเรียนในชีวิตของจันสุดา จันสุดาได้มีผัวคนทำอิฐ ก็คืออา โดยที่บ่เคยมีใครไม่อยู่ในหัวใจของจันสุดา
อ่าลำเรื่องยังบ่แจ้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนเริ่มเมื่อเบิดแล้ว
ตลอดเวลาสิบแปดสิบเก้าปี
แจ้งจากปางแล้วทุกคนเนาะ
จนลูกใหญ่
จันสุดา
เริ่มพับศาสตร์พับหยังแล้วพี่น้อง คำปกติกับเพิ่นบ่พาในเสียกหัวแต่ตอนเพิ่นเก็บศาสตร์ได้พี่น้อง
ลูกหลาน
เราโปรแกรม
อ่าบางคนก็หากระตื่นจากนอนแน่เนาะ
ต้องหูไว้เด้อ
ไม่ได้ครับ
มันหอดเวลาที่ลูกต้องหูทุกอย่าง
พี่น้องเนาะ
ที่เลิกพ่อของพวกเจ้า
แจ้งเลยจะเฮาเห็ด <laughs> ค่ะ
พ่อที่ พวกเจ้าไว้
มีบ่พี่น้อง
แจ้งทางปาง
ในตารางตอนแม่ถือมา
อ่าเบิ่ง
ขอ
พวกเจ้า
หมอลำเรื่องกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิจบแล้วพี่น้อง
ขอโทษน้ำพวกเจ้า จันสุดา อ้ายขอโทษเจ้าหลาย
ว้าวบ่ได้นอนสำเนาะบ่ได้หลับ
อ้ายเข้าใจเจ้าผิดมาโดยตลอด
บ่ต้องขอโทษอะไรดอกพระองค์ จันสุดาเข้าใจตัวเองมาตลอด ว่าจันสุดาเป็นคนเกิดมาจาก แต่ลูกสองคนนี่ คือสิ่งที่อายคนขอโทษ พระองค์เป็นคนให้กำเนิดพวกเขามา โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบอย่างเลย
นับแต่วันนี้เป็นต้นไป อ้ายสิดูแลเจ้า เบิ่งแยงลูก เจ้าหลายลูกหลาน แต่นี้ไปพอสิบ่ให้เจ้าตกทุกข์ได้ยาก
เขียวเต้ยลาเด้อ <laughs> เขาเมื่อฟ้าเจ้าเด้อ
ขอให้เจ้า
อ่าเขาจะเมื่อเบิดฟ้าแล้วเด้อ อ่าใจหนึ่งก็ห่วงเขาอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะใจหนึ่งก็ย่านว่าเมื่อนั้นลูกให้
แล้วพอสิประกาศ ให้
โอ้ยมื้อนี้ก็บ่ไปโรงเรียนออกเจ้ามาสวยว่าว่าซั่นได
ประสานาราช พอสิสู้วังพวกเจ้า กลับสู่วัง
หยุดก่อนพระองค์ พระองค์ว่าจังไรก็ เอาเมียกับลูกเข้าสู่วังคืน
ไอเอาเจ้ากลับคืน
พระองค์ เทื่อนี้ จันสุดาให้อภัยพระองค์ทุกอย่าง
<laughs> จัดไปพี่น้องคำแบดบ่เบิดเนาะ
แต่ว่าเป็นเทื่อสุดท้าย ในชีวิตของจันสุดา บั้นปลายของชีวิต จันสุดาสิขอ กลับเขาอยู่น้ำพระองค์
อ่าอยู่บ้านพะแลงบ้านพะแลงพี่น้อง
แต่ว่าทำอีเทื่อสองพระองค์สิบ่ได้เห็นจันสุดา
โอ้ขอบมกขอบใจเด้อ เอฟซี อยู่นำกันจนแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ขอโทษเจ้าหลาย
อดีตหลังแต่ก่อนพูน น้องขา พี่เอาทางสองเด้อหนอจนน้ำตาไหลซึม ถือพี่ลืมไว้เลย อยู่บ่ลืม โอ้ พี่ โอ้พี่ อันนี้คือลูกสาวของ อันคือลูกชายของเฮา สุริยาวันนภา
องค์พระมเหสี ขอกราบบังคมทูลข้าน้อย
เจ็บ
เรื่องเล่าให้หายมันก็ได้ผ่านไปแล้ว ซึ่งข้าน้อยกับพ่อ ก็ได้ทำภารกิจ อย่าง สุดอกสุดใจแล้ว ได้นำพระองค์กลับขึ้นมาสู่เวียงสู่วัง
ขอบใจเจ้าด้วยดอย
ขอให้องค์พระมเหสี จงพาลูกพาหลานพาบ้านพาเมือง อุดมสมบูรณ์ต่อไปเถิดพระเจ้าค่ะ
สวัสดีเด้อทุกคน
ขออย่าได้พากันโศกเศร้าเหงาใจ นับตั้งแต่มือนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในเวียงในวังเฮาต่อไปเมื่อหน้า
เอาให้สัญญา
พวกข้าน้อยกับพ่อกับแม่ กสิขอถวายโตฮับใส่องค์พระมเหสีองค์พญาข้อเมืองสืบไปข้าน้อย
ดีแล้วล่ะ ที่ผ่านมา
สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
มันสับสนวุ่นวายเหลือเกิน เอาละ
บ้านพะแลงพี่น้อง
เจ้าลุกขึ้นซะ
อ่างานแรกของทุกคนเนาะพี่น้องีเนาะ
มเหส ยี่เด็กขาหน่อยได้เด้อตอนอยู่น้ำกันทุกอย่าง มเหสีนั่นก็กลับมาสู่เวียงสู่วังมีพระองค์ผู้นิทักษ์แล้ว ขาหน่อยอันที่บ่มีผู้ใด
จอย
ตอนโตกับมิเตอันนี้ล่ะผู้ใดเพิ่ง
เอาแท็กซี่ ในนามของเจ้าเนี่ยเป็นผู้ เบิ่งแยงมาตลอดได้ผ่านทุกข์ผ่านยากมานำกัน เอาสิแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่นุ่มจอย
ฮะ
เป็นแม่นุ่มจอย
นม อันเอาเอานมโยเกิร์ตหรืออันเล็กตาซอย
โอ้ยเนาะ
คนละนม
มันคนละนุ่มกัน
เอาไปกันสั่ง ขอ
สิแบกกันยังละเล็ก
ขอบอกขอเป็นแม่นมได้บ่
เป็นแม่ยังสั่น
เอาเป็นแม่เป้งซะ ขั้นสั่งกันแม่เล่าซะ
โอ้ยเนาะอ่ะเป็นแม่ยังก็เป็นซะ
สบายดีเด้อ
หรือสิเป็นแม่พญาก็เป็น
เอาจังสี่ซา คันว่าแม่นุ่มเจ้าก็บ่อยากเป็น แม่ปิ้งคอยว่าเจ้าอย่าเป็นถอนคอยสิโตนคนไปแง่คันเจ้าตกใส่หัวเขาก็ยันเขาไหลตาย
ราคาจากป่าเสียงลำเสียงเพลง
สาว โอ้วันนี้เดินทางไปใส่กันค่ำคืนต้องถือเสื้อแขนยาวไปนำพี่น้อง
นิทานนี่สอนให้หูนอกความดี
ໜາວພີ່ ນ້ອງເອີຍ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เนาะ
ເມື່ອຄືນ ນີ້ໜາວຈົນ ສັ່ນ
ความซัวเนี่ยถึงบูสิบ่เห็นก็ตามแต่เขาก็ฮู้เขาเองว่าเขาเป็นคนซัวเนาะ
<laughs>
นิทานทองเดือง ซิ่งฮักหักสวัสดญาติบัลลังก์แม่ใหญ่ซิ่งฮักกันซิ่งความเป็นไงเป็นโตก็อันนี้พระเอกยอดคือว่าเขาขังไว้มากเลยซื้อเนาะอันนี้พระเอกยอดแย้มยิ่งเจริญเอาแนะนำซื้อสะกอนเนาะญาติพี่น้องบ่ฮู้จักหลายคนเนาะ
ຝົນບໍ່ ຕົກ ຝົນ ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ
อันนี้น้องไส้หยังก่อ เลี้ยงไส้โอ้เด่นไส้สมพ่อมันเด่นขึ้นเพราะมาไล่เต็มข้อสมข้อหักตายเนี่ย
จะได้นี่
เอออันนี้น้องไส้ลาพระเอกเสียงข่วงดวงสว่างบุญเจริญแต่ละปีพี่น้องเสียบุเห็นเล่าดีรับเรื่องต่อก่อนมาปีนี้ซอยกันสามสี่คนนี่ซอยกันพุ่มลุ่มซอยกันหลังจากพระพุทธทองได้เสียตัวไปแล้วลูกหลานจะต่อไปเด้อแม่เด้อพระเอกดวงสว่างบุญเจริญพระเอกยอดแย้มยิ่งเจริญพระเอกสายคำน้ำโซและก็โอ้มีแต่พระเอกเจ้าตกคงอยู่ไซอันนี้นางเอกสาวดาวสถานฟ้าวงประกาศสิทธิเดชนางเอกมุกดาวันและการนางเอกอรสารมาในวักแคทบุตรพระเอกนาใสใจสปอนหลอดแก้วกองเพชรนางเอกยังมาทันได้บอกซื้อวิจารณ์นกนางเอกสาวเน่งคำนางเอกสาวผู้เวียงและก็นางเอกสาววิสุดาผู้บนทั้งมายังเอกนางเอกที่มาสอนและก็ยังได้หลายพี่น้องเนาะบางแต่บ่แนะนำดอกยังได้เข้ามาหูอยู่ว่าดีอันนั้นน้องไส้แจ็คเออผู้ขากระล้านไส้สมปองเด้อผู้ว่านี่ว่าบ่ทันนี้อนุญาตบานีฝากเสียงเพลงเลี่ยนโตให้พี่น้องได้ฟังจะฟ้าเมื่อได้พี่น้องเด้อเอานำหนาผ้าทางเอาอีนั่งผู้นี้ก่อนบอกผู้ใดฮะบ่ทันได้ถามมวนบ่แม่นี่ให้แม่จ้างบ่เราว่าเฮอ
ກຳລັງ ມ່ວນໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ